สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีชโดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะเกี่ยวกับการต่อสู้ที่เอ็กเฮดและก็เรื่องราวคำสัญญาของซาโบกับภารกิจของเขาที่หลังจากนี้สักวันหนึ่งเนี่ยซาโบนั้นจะต้องมาเจอลูฟี่หลังจากนี้ และเรื่องราวพวกนั้นอาจจะเป็นการปูเรื่องราวนะฮะที่มันอาจจะทำให้ซาโบและก็คณะปฏิวัติเขานั้นมาที่เอ็กเฮดเพื่อช่วยเหลือลูฟี่หลังจากนี้ก็เป็นได้เพราะว่าด้วยความที่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็จะได้มีการคุยกันนะว่าซาโบเหล่าคณะปฏิวัติและก็ดากอนเนี่ยในช่วงเวลาที่เขาได้ดูข่าวไว้กับพังในตอนนั้นนอกจากไอวันคอปที่เราจะได้เห็นนะว่าเขานั้นมีฉากหลังนั่นคือคามาบากะพวกของดากอนซาโบแล้วก็เหล่าคณะปฏิวัติบางส่วนเนี่ยฉากหลังของพวกเขาเนี่ยก็จะโล่งแล้วก็ไม่เห็นว่าพวกเขาอยู่ที่คามาบากะเหมือนกับไอวันคอปหรือเปล่า เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ในตอนนั้นเราได้คุยกันนะว่าดากอนเนี่ยในตอนนี้เขานั้นอาจจะไม่ได้อยู่ที่คามาบากะแต่ว่าเขาอาจจะกำลังเดินทางมาที่เอเคสเพราะว่าด้วยความที่ว่าก่อนหน้านี้เวกาพังชากะเขานั้นก็ได้พูดขึ้นมานะว่าเขานั้นจะตายในไม่นานนี้ และนั่นก็เลยทำให้น่าสนใจนะว่าในตอนนี้คณะปฏิวัติเนี่ยเขานั้นกำลังจะมาที่เอเคหรือเปล่าใช่ไหมฮะ และเมื่อเรื่องราวในตอนล่าสุดนั้นเป็นแบบนั้นมันก็เลยทำให้เรามองย้อนไปที่เรื่องเล่าก่อนหน้านี้นะว่าซาโบเขานั้นคือคนที่เห็นร่างจริงของฮาผู้เฒ่าและก็เทนินมาแล้วซึ่งในตอนนั้นซาโบเนี่ยเขานั้นก็ได้รับฝากฝังจากราชาคอบบ้านะว่าให้ซาโบไปบอกวิวีแล้วก็ลูฟี่นะว่าพวกเขาเนี่ยก็ต่างเป็นคนตระกูลดีเหมือนกันทั้งคู่มันก็เลยทำให้ในตอนนั้นเนี่ยมันเหมือนกับว่าซาโบนั้นได้รับภารกิจและก็เป็นคำสัญญาก่อนที่ราชาคอบบ้านั้นจะตายนะว่าหลังจากนี้เนี่ยซาโบนั้นจะไปบอกลูฟี่แล้วก็วิวีเกี่ยวกับเรื่องราวของตระกูลดีนะฮะ แต่ว่าเรื่องราวในตอนนั้นก็ไม่ได้มีการบอกนะว่าซาโบเขานั้นจะไปบอกเรื่องราวพวกนี้กับวิวีแล้วก็ลูฟี่ในตอนไหนใช่ไหมฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราย้อนเรื่องราวไปไกลกว่านั้นเนี่ยในช่วงเวลาสงครามมารินฟอร์ดเนี่ยก็จะมีเรื่องราวที่เอสเขานั้นตายเพราะว่าช่วยเหลือลูฟี่เอาไว้ซึ่งในช่วงเวลานั้นซาโบในความจำเสื่อมมันก็เลยทำให้เขานั้นจำเอสและก็ลูฟี่ไม่ได้แต่ว่าจากเหตุการณ์การเสียชีวิตของเอสเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องราวที่ทำให้ซาโบเขานั้นจำเรื่องราวทุกอย่างในวัยเด็กขึ้นมาได้มันก็เลยทำให้ซาโบนั้นจำได้นะว่าเขามีพี่น้องร่วมสาบานนั่นคือลูฟี่และเอสนะฮะเพราะฉะนั้นจากเรื่องราวในตอนนั้นก็เลยทำให้ซาโบเนี่ยเขานั้นสัญญาไว้นะว่าถ้าเกิดหลังจากนี้ลูฟี่นั้นเจอเรื่องราวที่มันยากลำบากหรือว่าเจอเหตุการณ์ร้ายแรงที่เหมือนกับเอสในตอนนั้นเนี่ยไม่ว่าในตอนนั้นซาโบนั้นจะอยู่ไกลแค่ไหนแต่ว่าเขาก็จะมาช่วยเหลือลูฟี่ทันเวลาแน่นอนเพราะว่าซาโบนั้นไม่อยากให้ลูฟี่เนี่ยต้องเป็นเหมือนกับเอสในตอนสงครามมารินฟอร์ดเพราะฉะนั้นจากคำพูดและคำสัญญาแบบนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้น่าสนใจนะว่าในตอนนี้การที่เอเคเนี่ยมีข่าวดังไปทั่วโลกนะว่าลูฟี่เขานั้นจับตัวดรเวก้าพันนั้นเป็นตัวประกันใช่ไหมฮะ แล้วก็มีข่าวที่บอกนะว่าในตอนนี้เนี่ยมี Battle Call เกิดขึ้นที่เอเค เพราะฉะนั้นการที่มีเรื่องใหญ่ขนาดนี้ในออกข่าวและในตอนนี้ลูฟี่อยู่ที่นั่นเนี่ยมันก็เลยทำให้ในตอนนี้ได้มีโอกาสสูงมากที่ซาโบเขานั้นจะมาหาลูฟี่ที่เอเคตามคำสัญญานะฮะ นั่นคือคำสัญญาแรกที่ให้ไว้กับราชาคอบบ้าซึ่งนั่นก็คือการบอกลูฟี่นะว่าลูฟี่เนี่ยเป็นคนตระกูลดีเหมือนกับวีวีแล้วก็หนึ่งคำสัญญานั่นคือซาโบเนี่ยสัญญาว่าจะมาช่วยลูฟี่แน่นอนไม่ว่าในตอนนั้นเขานั้นจะอยู่ไกลแค่ไหนก็ตามนะฮะเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้เรื่องเล่าคำสัญญาพวกนี้เนี่ยมันเหมือนจะไปสนับสนุนเรื่องราวในตอนล่าสุดที่ดากอนกับซาโบฉากหลังของพวกเขานั้นเหมือนกับว่าไม่ได้อยู่ที่คามาบากะเพราะว่านั่นก็อาจจะเป็นการที่ในตอนนี้ซาโบและก็ดากอนเนี่ยกำลังจะถึงเอเคที่มีสงครามการต่อสู้กับเหล่าห้าผู้เฒ่าอยู่ก็เป็นได้นะฮะ และถ้าเกิดว่าเรื่องราวนั้นเป็นไปตามนั้นเนี่ยนั่นก็หมายความว่าเรื่องราวในภาคเอเคเราอาจจะได้เห็นลูฟี่และก็ซาโบร่วมมือกันต่อสู้อีกครั้งในศึกการต่อสู้กับผู้เฒ่าและยิ่งไปกว่านั้นนอกจากซาโบที่จะมาเนี่ยเราก็อาจจะได้เห็นดากอนเขานั้นปรากฏตัวต่อหน้าลูฟี่แล้วก็ต่อสู้กับห้าผู้เฒ่าเพื่อให้พวกลูฟี่เนี่ยพาพวกบอนนี่และก็เวก้าพังนั้นหนีไปหลังจากนี้ก็เป็นได้นะฮะ เพราะว่าการที่เนื้อหาในปูเรื่องราวมาขนาดนี้เนี่ยถ้าเกิดซาโบนั้นจะล่องเรือมาโดยไม่มีดากอนเนี่ยในตอนนั้นก็จะดูเป็นเรื่องราวที่มันแปลกๆไปสักหน่อยนะฮะเพราะว่าก่อนหน้านี้คณะปฏิวัติเขานั้นก็ได้ประกาศสงครามกับเผ่ามังกรฟ้าไปแล้วและการที่ในตอนนี้เอเคเนี่ยมีเรื่องราวของบัตเตอร์คอและก็เหล่าห้าผู้เฒ่าอยู่ที่นั่นและแถมคุมะพรรคพวกของคณะปฏิวัติก็มาที่เอเคเพื่อช่วยเหลือลูกสาวอีกด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าซาโบได้มาโดยที่ไม่มีดากอนเนี่ยมันก็จะดูเป็นเรื่องราวที่เป็นไปได้ยากมากนะฮะ และการที่อาจารย์โอดะเปิดตัวห้าผู้เฒ่าพร้อมกัน5คนที่เอเคเนี่ยเรื่องราวพวกนี้ก็น่าจะมีความหมายที่มันปูไปสู่อะไรบางอย่างและนั่นก็เลยกลายเป็นที่มาว่าหลังจากนี้เนี่ยลูฟี่ที่กำลังต่อสู้อยู่กับห้าผู้เฒ่าในตอนที่เขานั้นกำลังเสียเปรียบและก็โดนลุมในช่วงเวลานั้นก็อาจจะเป็นการที่ดากอนและก็ซาโบมาถึงเอเคแล้วเป็นกำลังเสริมนะฮะเพื่อช่วยลูฟี่ในการต่อสู้กับเหล่าห้าผู้เฒ่าและก็ทำให้เวก้าพังเนี่ยสามารถประกาศให้ทั่วโลกได้รับรู้เรื่องราวนะฮะเกี่ยวกับความลับของโลกใบนี้หลังจากนี้ก็เป็นได้เพราะฉะนั้นนี่ก็จะเป็นเรื่องราวที่มันน่าลุ้นนะฮะว่าหลังจากนี้ซาโบและก็ดากอนเนี่ยพวกเขานั้นจะปรากฏตัวมาที่เอเคเพื่อช่วยลูฟี่หรือเปล่าโดยที่เรื่องราวพวกนี้เราคงต้องมารอลุ้นและก็รอดูกันต่อไป โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาทั้งหมดที่เราจะมาคุยและก็วิเคราะห์กันในคลิปนี้นะฮะซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ของเราสำหรับวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ